สวัสดีครับ ผมตั้มโรเตอร์ช็อปนะครับ วันนี้เราจะมา test ตัว คือสอนวิธีการบิน คร่าวๆของตัว Phantom 2 Vision Plus นะฮะ ก็คือจะสอนการใช้งานเบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะฮะ ตัวลำตัวนี้จะเป็น ตัว Phantom 2 Vision Plus ซึ่งเปิดโหมด Phantom ไว้นะครับ โหมด Phantom คือโหมดที่เหมือนรถเกียร์ออโต้ครับ เสียบไฟ บินได้เลย เปิดแบตเตอรี่ เปิดตัวกล้องทุกอย่างพร้อมบินไอตัวฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยอย่างสวิตช์ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ย เรายังไม่เปิดใช้ อันนี้จะอยู่ในโหมด NASA ซึ่งผมจะเรียกว่าโหมด Advanced ละกัน ก็คือสวิตช์พวกนี้จะเปิดการใช้งาน แต่ในโหมดมือใหม่เนี่ยผมอยากจะให้บินในโหมดตัว basic นี้ก่อนตัว Phantom นี้ก่อนนะฮะ ตัวโหมด Phantom เนี่ยเพื่อจะใช้งานง่ายรับ GPS ทุกอย่าง auto หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองบินดูว่าการใช้งานเบื้องต้นจะเป็นยังไงฮะพอดีคลิปนี้จะสั้นๆหน่อยพอดีผมถ่าย มีเวลาน้อยถ่ายเพื่อให้ลูกค้าดูก่อนส่งลำไปให้ทางไปรษณีย์นะครับ ครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่าการใช้งานเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราก่อนเราจะบินก่อนเราใส่ใบนะฮะ ผมจะให้ดูตรงนี้ก่อน คือตัว Phantom ตัว 2 Vision Plus เนี่ยคือจะเป็นพร้อมกล้อง Full HD มาเลยนะครับ พร้อมตัว Gimbal Stabilizer ตัว Gimbal Stabilizer ก็คือตัวทำตัวแก้ ทำให้ภาพอะไม่เอียงวิดีโอไม่เอียงตามลำเวลาบินลำบินสู้ลมอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ก่อนเปิดตัวลำเนี่ยของตัว True Vision Plus เนี่ยก็คือจะมีตัว lens cap มาให้แล้วก็ตัวล็อก gimbal มาให้เห็นไหม gimbal จะไม่ขยับ เพราะยังไม่มี เราต้องออกก่อนนะฮะเอาออกก่อน unmove ก่อน เนี่ยเอ้ย unmove unlock ก่อน unlock ออกมาเสร็จปุ๊บ ก่อนเปิดลำต้องเอาออกนะครับ ค่อยๆดึงมาฮะ เห็นไหมฮะพอเรามีไฟเนี่ยก็คือตัวนี้ก็คือ จะฟรีอิสระเลย ถ้าเราหิ้วไปเนี่ยมันก็จะกระแทกเขาก็เลยมีตัวล็อกมาให้ แล้วก็เปิด lens cap นะครับ เปิด lens cap เดี๋ยวผมจะให้ลองดูการทำงานคร่าวๆของตัว gimbal ก่อนละกัน ลองเปิดลำก่อนนะครับ เปิดลำก่อน ลองเปิดลำให้ดู เปิดลำให้ดู เปิดลำให้ดูปุ๊บแล้วก็ปล่อยไว้ เห็นไหมฮะ gimbal ทำงานแล้ว ก็ดูเห็นไหมเนี่ยนี่ดู นะฮะทำงานอย่างนี้ไหม ปึ๊บปึ๊บเนี่ย gimbal จะเราสามารถสั่งก้มเงยได้จากแอปพลิเคชันนะครับนี่เห็นไหมฮะตัวลำจะเลี้ยงแกนอะไรเนี่ยจะเลี้ยงภาพไว้ให้ เห็นไหมครับ จะเลี้ยงภาพไว้ให้ ตัวนี้สำคัญมากในการถ่ายวิดีโอนะครับ เป็นหัวใจของการถ่ายภาพมุมสูงเลย ซึ่งตัว Phantom 2 ตัวนี้มา Vision Plus ตัวนี้มาให้ถือว่าครบเลย แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วย ครับ เราก็มาเริ่ม การใส่ใบพัดก่อนนะครับ ใบพัดของ Phantom 2นะฮะรุ่นใหม่ๆเลยจะเป็น ไม่ต้องใช้ตัว spinner ขันแล้วนะครับจะเป็นเอามือหมุนได้เลยเพราะเขามีเกลียวมาในใบพัดเลยนะฮะเราก็ดูว่าอันนี้มันจะมีสีดำใช่ไหม <coughs> ดำ2แล้วก็สีเงิน2ดำก็คือจุดนี้นะฮะนี่ จุดนี้ดำ หมุนเข้าไปจะเป็นเกลียวซ้ายกับเกลียวขวาก็คือว่าเกลียวตามเข็มกับเกลียวทวนเข็มนะครับสีดำเวลาหมุนเข้าทวนเข็มนะครับเอามือตบอย่างนี้นะฮะ สีดำทวนเข็ม สีเงินตามเข็ม เงินตามเข็ม จริงๆในกล่องจะมีตัวประแจมาให้ ล็อก คือล็อกให้แน่นนะฮะ แปะไว้ที่มอเตอร์แล้วเอามือดันแต่ ผมใช้งานจริงๆผมบินมาผมเอาแค่อย่างเงี้ยมุด <coughs> เนี่ยอันนี้แน่นแล้วจับให้มันแน่นอย่างนี้เอามือจับมอเตอร์มือดันไปแน่นแค่นี้ อันนี้เหมือนกันทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ เพราะเวลาตอนหมุนนะฮะเวลาหมุนเนี่ยเกลียวจะยิ่งขันเข้าไป ยังไม่เคยเจอหลุดกลางอากาศนะครับในการใช้งานจริง ต่อไปเราก็ จะเปิดการใช้งานลำ Phantom อันนี้อย่างที่บอกก็คือจะเป็นโหมด Phantom ก็คือโหมดยังเป็นโหมด basic อยู่ไอ้ปุ่ม2ปุ่มนี้ก็คือยังไม่ต้องใช้งานยังไม่ได้เปิดใช้อันนี้จะเป็นโหมด NASA คือโหมด Advanced นะฮะโหมด basic ของ Phantom ก็คือเหมือนรถเกียร์ออโต้ครับคือเปิดปุ๊บใช้งานบินได้เลย ทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติหมดจะเป็นล็อก GPS หมดอะไรหมดทุกอย่างนะฮะ เราก็เปิดวิทยุก่อน ตัว Phantom 2 Vision Plus นี่ดังติดๆก็คือสัญญาณแรงแล้ว แล้วก็เปิดตัว Wi-Fi Extender นะครับ เปิดเสร็จปุ๊บ เปิดที่ลำอันนี้ก็คือกดครั้งแรกฮะ กดครั้งแรกคือเช็คแบตถ้าจะเปิดลำคือกดปุ๊บหนึ่งครั้งปล่อยภายใน2วิกดค้าง ลำก็จะติดลองกดให้ดู ปึ๊บกดอีกทีนึงเลย จะติดนะฮะ นี่ฮะเราก็วางลำไปจริงๆกดกับพื้นก็ได้จะดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวตอนที่ ตัวลำนะครับปล่อยให้ ลำในล็อก home point ก่อนขึ้นบินทุกครั้งนะครับก็เปิดวิทยุเปิด Wi-Fi Extender นะครับผมจะเปิดที่ตัวลำ ก็คือกดที่ตรงนี้นะฮะกด หนึ่งทีแล้วก็ปล่อยแล้วก็กดซ้ำอีกทีนะฮะดูไฟข้างหลังนะครับตัวโหมด Phantom เนี่ยไฟอันนี้คือไฟที่เขาสื่อสารกับเรา มันจะเหลือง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 ก่อนปล่อยมันครับปล่อยให้เขาเหลืองไป ปล่อยให้เหลืองไปผมให้สังเกตว่า ก่อนที่ลำเนี่ยจะเป็นไฟสีเขียวเนี่ยลำจะมีไฟสีเขียวกระพริบถี่ๆ อันนั้นคือแสดงว่าลำเนี่ยไปอยู่ในกำลังล็อก home point แล้ว อันนี้สำคัญมากก็คือ ล็อก home point คือให้ลำเนี่ยจำว่าตรงนี้คือจุดขึ้นของเขาตรงนี้คือจุด home ของเขาเวลาเขา lost signal หรือว่าหลุดสัญญาณเห็นไหมฮะเนี่ยลำล็อกอันนี้สำคัญที่สุดเลย สำคัญที่สุดเลยคือหมายความว่าถ้าลำไปหลุดสัญญาณที่ไหนเนี่ยลำจะกลับมาที่ตรงนี้ คุณต้องรอให้ตรงนี้มันขึ้นนะครับ เพราะไม่งั้นน่ะถ้า เราปล่อยเขาบินไปเลยเนี่ยเขาไม่ได้จำว่าตรงไหนคือบ้านเขาเวลาเขาหลุดสัญญาณมาเขาก็กลับบ้านไม่ถูก มันก็ถึงเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น บางคนบินมากๆแล้วก็ลืมจุดนี้หรือว่าบางท่าน ไม่รู้มาก่อน อันนี้คือจุดล็อก home point นะครับสำคัญที่สุด ผมขีดเส้นใต้เลยว่าอันนี้ต้องให้มีทุกครั้งก่อนขึ้นบิน ไฟเขียวพริบทีเนี่ยต้องมีทุกครั้งก่อนขึ้นบิน แล้วคุณจะไม่เกิดความสูญเสียกับลำ Phantom นะครับ โอเค หลังจากนี้ก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยสีเขียวและสีเขียวถ้าเกิดเนี่ยเขียวล้วนๆเนี่ยมีแต่เขียวมีแต่เขียวเนี่ยคือทุกอย่างพร้อมขึ้นบิน บินได้เลยแต่ถ้าเกิดบินไปแล้วเกิดมันเหลืองมันแดงอะไรขึ้นมาให้ลงมาเช็คก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เวลาปกติทุกอย่างจะเขียวนะครับ โอเคครับ คราวนี้เราก็มา ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า มา connect ที่ ลำ Phantom นะครับ เปิดมือถือขึ้นมาแล้วก็เปิด Wi-Fi เปิด Wi-Fi เหมือนเรา search หาเครือข่าย Wi-Fi นี่แหละ แล้วก็เจอนี่นะฮะ Phantom ติ๊กเข้าไป ติ๊กเข้าไปเสร็จปุ๊บ ให้ลำมัน connect Wi-Fi ก่อน นะฮะ ตัวมือถือ connect กับตัวลำอันนี้ Phantom มันขึ้นมาแล้ว ขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ย คราวนี้เราค่อยไปเปิดแอปพลิเคชันของ dji นะฮะ รอก่อนนิดนึงพอดีผมใช้ iPhone 4 มันยังช้าอยู่ ถ้า iPhone พวก iPhone 5 ก็จะเร็วกว่านี้ ถ้าจะดีรอนี่รอ iPhone 6 มันจะได้ปิดปรีด อือฮึ อ่ะ รอก่อนอันนี้มันจะช้าหน่อย แต่ถ้าเกิดมือถือเร็วก็จะเร็วกว่านี้ Connect ปื๊ด แล้วก็ไปเปิดแอปพลิเคชันของ dji นะฮะ จะชื่อว่า เนี่ย Phantom ก็จะขึ้นมาแล้ว เราก็ไปเหน็บที่ตรงนี้ เหน็บที่เขาให้มานะครับ แล้วตัวลำก็จะแสดงว่า เนี่ยได้ดาวเทียมกี่ดวง เห็นไหมเห็นภาพ นะฮะ อันนี้คือมือถือเนี่ย ถ้ามือถือช้าหน่อยเนี่ย มันจะมีผลต่อการต่อภาพ lag อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่เราเห็นคร่าวๆก็จะเห็นว่า อันนี้ข้างขวาบนก็จะเห็นแสดงว่าเป็นสัญญาณ Wi-Fi มี SD card อยู่แบตเตอรี่ลำ 96%รับดาวเทียมได้ 9 ดวงอ่ะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ถึงตัว Wi-Fi Tender สำคัญนะครับ ตัวนี้ต้องคอยชาร์จ อ่าฮะ100%ก็มีให้กดรูปถ่ายได้ กดถ่ายวิดีโอได้ นะฮะ อันนี้ก็คือก้มเงย ก้มเงยกล้อง ก้มเงยกล้อง เสร็จแล้วก็อันนี้จะเป็น ตัวกลับเข้าไปเป็นค่า setting ต่างๆนะฮะ สามารถไปเปิด ground station ได้ นะฮะ บินโหมด auto pilot นะครับ เตือนแบตเตอรี่ คือดาวเทียมที่อยากจะให้แนะนำให้บินก็คือ 7 ดวงขึ้นไปลำจะล็อกสัญญาณ GPS แล้วก็จะล็อก home point เหมือนที่ผมบอกนะครับตัว home point นะครับตัว home point นี่สำคัญ ก่อนขึ้นบินต้องปล่อยให้ ตัวลำเนี่ยล็อก home point ทุกครั้ง เหมือนลำต้องจำว่าตรงนี้คือบ้านของเขา เพราะว่าถ้าเกิดไม่ให้ลำจำเนี่ยเวลาลำ lost signal มาเนี่ยลำก็กลับบ้านไม่ถูก อันนี้สำคัญเหมือนเราโดนปิดตาแล้วพาไปที่อื่นนะครับพอลืมตาได้ก็กลับบ้านไม่ถูก อาจจะต้องรอนิดนึงไม่ผมว่าแนะนำให้รอเลยขีดเส้นใต้ไปเลยว่าอันนี้สำคัญรอให้ลำล็อก home point ก่อนแล้วค่อยขึ้นบินแล้วความสูญเสียจะไม่เกิดกับคุณ โอเคครับเดี๋ยวเราลองบินดู ตอนบินนะครับบินหลักการง่ายๆตอนนี้ลำเนี่ยจะเข้า safety อยู่แล้วลำจะเข้า safety อยู่แล้วผมขยับกล้องหน่อย ลำจะเข้า safety อยู่แล้ว เนี่ยผมทำอะไรกับลำเนี่ย ไม่รับรู้เลย นะฮะ เวลาเราจะบินเราก็ต้อง arm ก็คือ เอาคันเร่งลงมางี้คันเร่งกับ elevator นะครับ แล้วก็ดันเข้าหากันเห็นไหมฮะตัวลำจะหมุนอันนี้คือพร้อมทำงานแล้วถ้าผมเร่งเนี่ย ผมเร่งลำก็พร้อมไปแล้วนะฮะ disarm ก็คือดับเหมือนดับเครื่องก็ลงมาอย่างนี้ หรือว่าจะ arm ใหม่อีกรอบหนึ่งหรือว่าจะเวลาลงมาก็ กดลงมาอย่างนี้ก็ได้กดคันเร่งลงมาค้าง ลำก็จะดับแต่จะช้ากว่า disarm หน่อย นะฮะเดี๋ยวลองบินกันดูครับลองบินกันดู ลองบินกันดูโอเคผมลอง dis ลองสตาร์ทมอเตอร์นะครับ arm เวลาขึ้นก็เร่งขึ้นไปเลยครับตอนนี้ดาวเทียม10ดวง เห็นไหมฮะ เร่งขึ้นไปเลยปึ๊บ อันนี้ก็เหมือนปกติคือทุกอย่างเวลาปกตินะฮะทุกอย่างเวลาปกติ ไฟจะเขียว ไฟข้างหลังไฟหน้ามันแดงอยู่แล้วนะฮะ ไฟหน้ามันแดงอยู่แล้ว เนี่ยข้างหลังเนี่ยเขียวเขียวเขียวคือทุกอย่างปกติ ถ้าเกิดมันมีไฟอื่นโผล่ขึ้นมาเป็นเหลืองเป็นแดงแนะนำให้ลงมาเช็คก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมขึ้นไปสูงหน่อย ไม่รู้ว่ากล้องเห็นอยู่หรือเปล่านะฮะพอดีถ่ายด้วยเลนส์วาย ดูครับดู เนี่ยผมก็ปล่อย นี่รีโมทนี้ผมไม่ได้จับรีโมทนะฮะ ตัวจอแสดงความสูงนะฮะแสดงความระยะห่างความสูง speed ในการเดินทาง นี่ฮะผมวางรีโมทเลยก็ได้อะวางรีโมทไว้อย่างนี้ ผมวางรีโมทนะครับดูนะครับ ลำก็อยู่นู่นเห็นไหมฮะ ลำก็อยู่ลอยอยู่เฉยๆอันนี้รีโมทคือรีโมทวางอยู่นะครับรีโมทวางอยู่ ลำก็ลอยอยู่เฉยๆบินง่ายครับบินง่าย คือหลักการทั่วไปก็คืออย่างนี้นะฮะ เดินหน้านะต้องการเดินหน้าข้างขวาดันเดินหน้า ขวาเดินหน้า เห็นไหมฮะ ถอยหลังดึงถอยหลังทางซ้ายซ้ายเราไม่แตะนะฮะ stick อยู่ตรงกลางคือให้มันลอยในพิกัดที่ต้องการนะฮะความสูง นะฮะแล้วเสร็จแล้วซ้ายก็ซ้าย ขวาก็ขวาจะขึ้นนะครับ จะขึ้นก็ดันข้างซ้าย stick throttle แล้วดันขึ้น เห็นไหมขึ้น ถ้าคุณปล่อยปุ๊บ stick อยู่ตรงกลาง center ลำก็จะลอย hop อยู่งั้นนะฮะลำก็จะ hop อยู่ hop อยู่ตลอดนะครับดูครับลำก็จะ hop อยู่ ถ้าเราจะเอาลงนะฮะก็ดึง stick ข้างซ้ายลง ลงปึ๊บ ต้องการหันลำหมุนนะฮะหมุนหัวทางขวาทางซ้ายก็ stick ข้างซ้ายนะครับ rudder นะครับ rudder ขวาเห็นไหมฮะ rudder ซ้าย นะฮะ เวลาจะเอาลงนะครับ เอาลงก็ stick ข้างซ้ายนะครับ ดึงลงมา ดึงลงมาข้างซ้ายดึงลงมา เวลาบินหลักการง่ายๆนะฮะไอ้ไฟเขียวๆนั่นมือใหม่นะฮะไฟเขียวๆที่กระพริบอยู่นะครับ ชี้ตัวเองเข้าไว้ เราจะไม่หลงทิศ เนี่ยครับถ้าเกิดมันอย่างเงี้ยบินอย่างเงี้ยก็คือมันจะถูกต้องก็คือขวาคือขวาซ้ายคือซ้ายหน้าคือหน้าหลังคือหลัง จะไม่งง ลงมาค่อยๆดึงลงมาถ้า stick นะฮะดึงลงมาถ้าเราปล่อยอยู่ตรงกลางลำก็จะหยุด ดึงลงมาครับ ดึงลงมา ดึงลงมาค่อยๆดึงลงมา ไม่ต้องเร็วครับ ถ้าเร็วมากลำจะเสียอาการเร็ว ทำให้บางทีสำหรับมือใหม่คือบังคับยากแต่ถ้ามือเก่าก็คือจะบังคับทุกท่าอยู่แล้ว ลงนะฮะดึงลงมาปุ๊บผมขอขยับกล้องอีกทีนึง โอเค ดึงลงมาครับ ดึงลงมาปึ๊บเห็นไหมดึงลงมาค่อยๆลงมาจอด ค่อยๆลงมาจอดนะฮะ เป่านะครับ ค่อยๆลงมาจอด ลงมาจอด นะฮะลงมาจอด ดูถ้าผมปล่อยไหมผมปล่อยลำก็ลอยตรงนี้ค่อยๆดึงลงมา ปล่อยลงมา ปล่อยลงมาปึ๊บ ปล่อยลงมาปึ๊บอย่างนี้นะฮะ ปล่อยลงมา ลำไปค่อยๆแตะพื้นนะฮะ แตะพอแตะปุ๊บอย่าเพิ่งปล่อยมือนะครับ เอา stick คันเร่งดันค้างก่อน จนกว่ามอเตอร์จะดับแล้วค่อยปล่อย ปล่อย ปล่อย stick อันนี้ลำก็จะเข้า safety แหละ ก็คือเร่งไม่ได้อะไรไม่ได้ เห็นไหมครับ บินง่าย ๆ อันนี้คือวันนี้คืออัดคร่าวๆก่อนนะฮะ พอดีจะอัดเพื่อส่งให้ลูกค้าดูด้วยก็เลยอัดพร้อมกันไปเลย เดี๋ยวละเอียดอีกทีนึงเนี่ยพอดีอัดคนเดียว มุมกล้องก็คงจะ เหมือนมุมกล้องมันจะดูลำบากหน่อย ถ้าวันหลังมีผู้ช่วยอาจจะมี ซูมเข้าซูมออกเพื่อให้ดูไฟดูอะไรให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ วันนี้เราเอาง่ายๆแค่นี้ก่อนก็คือการใช้งานเบื้องต้นของโหมด Phantom นะครับ โอเคครับ